วิถีคนบ้านๆ แบบพอเพียง นำเสนอเนื้อหา และเรียบเรียง ความพอเพียงเผยแผ่ ผู้ฟัง ครับสวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน ในการ เลี้ยงกบ นะครับในกระชังบกในช่วงหน้าหนาวนะครับว่ามีวิธีการเลี้ยงมีการดูแลยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะมานำเสนอข้อมูลเนี่ยก็ได้มาจาก ประสบการณ์ตรงของทางช่องนะครับที่ ได้เลี้ยงกบมาแล้วก็มี FC นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยน หลากหลายท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า จะเลี้ยงกบยังไงนะครับให้ ลดต้นทุนให้มากที่สุดแล้วก็ เข้าใจพฤติกรรมกบมากขึ้นนะครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยในการ เลี้ยงกบในกระชังบกกับในบ่อดินนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าท่านใดได้ดูคลิปก่อนๆนะครับในการเลี้ยงกบในบ่อดินของทางช่องเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่าการเลี้ยงกบในบ่อดินเนี่ย นะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก่อนที่เราจะ นำกบเข้าจำศีลเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องคัด นะครับกบพ่อแม่พันธุ์นะครับที่บางทีที่มีความพร้อมแล้วก็ที่ไข่สมบูรณ์นะครับ คัดจะมาทำเพาะลูกดูนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องดูนะครับว่าอากาศมันหนาวมากไหมนะครับถ้าหนาวจัดนี่ก็เพาะยากนะครับ ก็หรือบางทีอาจจะเพาะไม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะเพาะกบนอกฤดูนะครับแต่ถ้ายังหนาวไม่มากเนี่ย ก็ยังสามารถเพาะได้อยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้ไข่หรือว่าการรอดของ ลูกอ๊อดกบเนี่ยนะครับ หรือว่าการมีไข่นะก็จะ ได้น้อยนะครับแต่ว่า ถ้าเพาะได้ในช่วงหน้าหนาวนี่ก็ได้เป็นการได้เปรียบนะครับ เพราะช่วงนี้กบก็ขาดแคลนนะครับ ก็จะแตกต่างกันแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับก็จะ นำเข้าจำศีลนะครับก็จะ ใช้ฟางนะครับ เอามาโรยให้ทั่วบ่อนะครับหรือว่า ก็เป็นกระเบื้องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็วางซ้อนทับกับฟางแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็อัดอาหารให้กบตัวไหนอิ่มเนี่ยพร้อมผ่านฤดูหนาวเขาจะเข้าไป นะครับแต่ของคลิปก่อนนะครับแต่ถ้าเป็น กระชังบกนะครับ สิ่งที่ เราต้องทำก็คือการเพิ่มปริมาณน้ำนะครับก็ล้างทำความสะอาดบ่อเป็นปกตินี่แหละครับท่านผู้ชม นะถ้าสมมติว่า น้ำในบ่อเริ่มมีกลิ่นเราก็เปลี่ยนนะครับก็เป็นหลักการทั่วไปอยู่แล้วนะครับที่เราเคยทำมาอยู่แล้วในฤดูกาลอื่นๆนะครับแต่ถ้า เป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับเราล้างทำความสะอาดบ่อแล้วเราต้องเพิ่มปริมาณน้ำ นะครับให้สูง นะครับ ในอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ให้สูงประมาณ 15-30 เซนนะครับ เพื่อที่จะ ให้กบได้มีพื้นที่นะครับ ในการเล่นน้ำนะครับเพื่อ ให้ กล้ามเนื้อของกบนี่ไม่เกร็งนะครับเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยบางทีคือมันหนาวเนาะอยู่ในน้ำด้วยนะครับ ระดับน้ำก็ ไม่สมดุลนะครับกับ สภาพร่างกายของกบเนี่ยทำให้กบเกร็งแล้วก็เป็นโรคนะครับ กล้ามเนื้อเกร็งแล้วก็อาจจะตายได้นะครับทำให้เกิดการสูญเสีย แล้วก็ คนที่เลี้ยงกบอาจจะ ขาดทุนหรือไม่ได้กินกบในช่วงหน้านี้ก็ได้นะครับขอให้พวกเราเข้าใจนะครับก็จะต้องเติมน้ำนะครับสิ่งที่สำคัญ15-30 เซนเนาะ เพื่อให้เขาได้ออกกำลังกาย แล้วก็น้ำระดับนี้นะครับ ก็จะ อบอุ่นนะครับ 15-30 เซนเนี่ยคือเป็นการสร้างความอบอุ่นนะครับให้กบ เนี่ยแหละครับเราเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเราต้องเข้าใจแล้วก็เอาผักตบชวานะครับมาให้กบ ได้ อาศัยนะครับได้ สร้างความอบอุ่นเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ เมื่อเราเพิ่มน้ำให้สูงขึ้นนะครับให้กบได้ ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ให้กบ มีความอบอุ่นแล้วนะครับ เราอย่าลืมว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เราก็ต้องมี ที่ให้เขากระโดดขึ้นมาบนฝั่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้ตากผิวหนังนะครับ แล้วก็เป็นสร้างความอุ่น บนแดดด้วยนะครับรับแสงแดดด้วย นะครับ ก็อาจจะเป็นโฟม นะครับหรือภาชนะที่ เป็นโฟมเป็นไม้ นะครับทำทุ่นให้ลอยน้ำได้อย่างเงี้ย นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการเลือกสรรนะครับหรือวัสดุเหลือใช้ที่เรามีนะครับ ที่เราหาได้สะดวกใน พื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับก็ เราก็ ช่วงนี้นะครับกบก็จะกินอาหารได้น้อยลงนะครับ อย่าไปตกใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับบางที FC สอบถามเข้ามานะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าเราก็ต้องมีประสบการณ์ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำนะครับก็คือเราก็ต้อง เลี้ยงนะครับเลี้ยงกบให้เข้าใจนะครับ ก็ใส่เกลือเหมือนเดิมใส่ปลาหางนกยูงไปนะครับ นะครับ FC ถามมาไม่เห็นปลาหางนกยูงเลยบางทีมันก็มีมั่งนะครับกบกินปลาหางนกยูงไหม บางทีเขาหิวมาก็บางตัวก็ซุกซนก็มีกินเหมือนกัน นะครับ แต่ปลาหางนกยูงเนี่ยเพาะง่ายครับ นะครับขอให้มีแหล่งน้ำนะครับเราปล่อยบางทีผมไม่ต้องให้อาหารนะครับมีแหนมีอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาเองนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ